มา เอาไปขี่ทำไมเนี่ย <laughs> จบเลย ไม่นะ แล้วผมไปขี่ไอ้นี่เฉยเลย ดูดิ โอ้โห คุณผู้ชมดู โอ้ my god อย่างเวอร์ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraft เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft PE กันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะมาทำการรีวิว Add-on นะครับผมซึ่ง Add-on ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อ Add-on ว่า Shounen De Fantasy นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น Add-on เกี่ยวกับพวกเรื่องดาบแนวแฟนตาซีเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะซึ่ง Add-on อันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งรีวิวไปประมาณเมื่อ 9 วัน 10 วันก่อนนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับจะมีการอัปเดตอาวุธหรือว่าดาบอะไรพวกเนี้ยเข้ามาใหม่นะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวหน้าตา Add-on เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ Add-on นะครับผมก็จะทิ้งไว้ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมอ่ะแต่ว่ายังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของผมกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมเจ้าตัวคลิปวิดีโอหรือว่า Add-on กันเลยดีกว่านะครับไปหลังจากที่เราทำการโหลดแล้วก็ลง Add-on อะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับนี่มันก็จะมีพวกอาวุธต่างๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกชุดเกราะด้วยนะจริงๆเนี่ยชุดเกราะเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เวอร์ชันเก่าๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้มันจะบั๊กเป็นรูปไอเทมล่องหนนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยทางผู้พัฒนา Add-on เนี่ยเขาก็ได้แก้แล้วนะครับนี่มันก็จะไม่บั๊กแล้วนะเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมใส่นะเนี่ยก็จะเป็นชุดเกราะประมาณนี้เลยนะครับผมนะซึ่งดาบที่มันถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับผมก็จะมีในส่วนของDoombringer Axe นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Demon Sword Venus Donoa นะครับผมนะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะก็จะมี 2 อย่างนี้นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามานะส่วนอาวุธหรือว่าไอเทมชิ้นอื่นๆเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่อยากเห็นนะครับก็สามารถตามไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้คุณผู้ชมดูน่าจะตรงมุมขวาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับก็สามารถไปกดดูได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราไปดูในส่วนของอาวุธใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากในส่วนของDoombringer Axe นะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกขวานนั่นเองนะครับผมนะตอนถือนะครับนี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนี่บอกเลยนะครับว่าอันอย่างใหญ่นะครับเนี่ยอันเบลเลอร์เลยนะครับผมนะซึ่งการโจมตีแบบปกตินะครับผมนี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่ซึ่งบอกเลยนะครับว่าแบบดูดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยนะฮะดูดิ โคตรสุดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็ยังไม่จบเท่านี้นะครับ มันก็จะมีพวกท่าหรือว่าพลังของอาวุธชิ้นนั้นมาให้ด้วยนะ ก็เหมือนเดิมครับ วิธีการใช้นะครับ ก็คือกดย่อ แล้วก็กดคลิกไปหนึ่งทีครับผม อ่ะเนี่ยมันก็จะขึ้นบนจออย่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งวิธีการที่เราจะเปลี่ยนท่านะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ นี่กดคลิกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมีกี่ท่าเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ มีทั้งหมด 5 ท่านะครับผมนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มจากท่าแรกนะครับผม Inferno View นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ส่วนวิธีการใช้ท่านะครับผม พอหลังจากที่เราเลือกท่าหรือว่าพลังมาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กดคลิกไปที่หน้าจอได้เลยครับผม นี่มันก็จะเป็นการใช้ท่าอะไรประมาณนี้นะครับโห โคตรจะเวอร์คุณผู้ชมดูดิ เอาอีกทีเอาอีกทีแบบเวอร์จัด อันนี้ cooldown นะครับผมอ๋อมี cooldown ด้วยนะรอบนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ ต่อมาครับผม The Sin of Wrath นะครับผมนะ มา ไปครับผม ปึ๊บยังไงโอ้ยแล้วมีฝนตกด้วยนะครับ ยังไง โอ้เป็นการเรียกเหมือนเป็นไฟออกมานะครับผมนะ โอ้โหแล้วก็มีระเบิด <laughs> ตอนท้ายด้วย อย่างเวอร์นะครับผม ผมบอกเลยนะว่าแบบคนทำ add-on อันนี้นี่คือแบบสุดยอดมากนะทำแบบเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยแบบอลังการจัดนะฮะ โอเคท่าต่อมานะครับผม White Base นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ มา อ๋อเป็นการหมุนนะครับผมนี่หมุนตัวเองเป็นแบบลูกข่างโยโย่อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมหมุนเป็นวงกลมนะครับ นี่ และตอนสุดท้ายก็จะเป็นการแบบปัดไฟออกไปประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนะ ต่อมาครับผม Volcanic Burst นะครับผมนะ มา ยังไงอันนี้ เป็นการหมุนตัวเรานะครับผมแล้วก็ฟาดไปที่พื้นหนึ่งทีนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบพวกบล็อกออกมานะครับผมนะ มันใช้ซ้ำได้ไหมอ่ะ อ๋อ ส่วนใหญ่มันจะมี cooldown นะครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคือท่าไหนถ้าเกิดมัน cooldown เสร็จมันก็จะขึ้นตัวหนังสือบอกอย่างนี้นะครับผมนะ ต่อมาครับผมBlazing Wave นะครับผม มา เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ อันนี้ก็มี cooldown เหมือนกันนะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูท่าแรกอีกรอบหนึ่งนะ ผมชอบท่าแรกของดาบไม่ใช่ดาบสิ ผมชอบท่าแรกของขวานอันนี้มากนะครับผมนะ มา เอาไปขี่ทำไมนะ <laughs> จบเลย ไม่นะ แล้วผมไปขี่ไอ้นี่เฉยเลย จบการท่าสุดเท่ของผม เดี๋ยวรอมัน cooldown ก็ได้ โอเคทุกคน ท่าแรกของผม cooldown เสร็จแล้วนะครับ ขออีกทีนึงนะ เมื่อกี้แบบ fail เฉยเลย มา ผมชอบสุดแล้วท่านี้นะครับ แล้วก็ทุบลงไปที่พื้นปื๊บ นี่ เป็นเหมือนแบบเป็นแบบลาวาอะไรพวกเนี้ยนะครับผมปะทุขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับขวานอันนี้นะครับ นี่ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค อาวุธชิ้นต่อมานะครับผม Demon Sword Venus Dunoa ใช่ไหมโอ้อ่านยากมากนะครับผมขอเรียกว่า Demon Sword แล้วกันนะเรียกแบบสั้นๆนะครับผมนะหน้าตาดาบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนการตีปกตินะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดาบเล่มนี้เนี่ยจะมีพลังหรือว่าท่าเล่นกี่ท่านะ อ่ะ1 2 3 4 5อ่ะมี5ท่านะครับผมมาเรามาเริ่มจากท่าแรกครับผม Geogaze นะครับผมนะมา อ่ะคือ โอ้โหแล้วคุณผู้ชมดูเอฟเฟกต์ดิ โอ้โห โคตรจะเวอร์ เป็นเหมือนการแบบเรียกแบบเป็นพลังเอฟเฟกต์ไฟอะไรออกมาประมาณเนี้ยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเรียกว่าอะไรนะอ่ะขออีกทีนึงนะทำไมดาบเล่มนี้พลังมัน cooldown ไวจัง เนี่ยมันจะแบบเรียกไปเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยตามที่เราหันไปอ่ะ เนี่ยพลังมันก็จะหันไปตามที่เราหันไปนะครับผมมันก็จะเล็งไปตรงนั้นให้นะ หุ้ย อย่างเวอร์นะฮะต่อมาครับผม Demon General นะครับผมมา
I come from the darkness.
หุ้ย ท่าอะไรอ่ะ โห แค่อยู่นะทุกคนแต่ว่าอันนี้ cooldown โคตรนาน อ่ะท่าต่อไปครับ Eternal Destruction ใช่ไหมมา ผมรู้สึกว่า <laughs> มันมีแต่ อันอลังการอลังการอ่ะ โอ้ my god โอ้โห มีแต่อลังการอลังการนะดาบวันนี้ต่อมาครับผมWorld's Nest of Hell นะครับผมมา คืออะไรอ่ะอ๋อทุบไปแล้วมันก็จะเป็นพลังตามไปจากที่เราทุบนะเราหันฟันไปฝั่งไหนเนี่ยมันก็จะพุ่งไปฝั่งนั้นนะ นะครับ ต่อมาครับผมอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยAnnihilation Slash เหรอไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับมา อ่ะอันนี้เป็นการฟันเฉยๆนะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมขอใช้อีกสักอันหนึ่งนะเมื่อกี้อันไหนนะที่มันอันอลังการอลังการ Eternal ปะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะว่าอันไหนอันนี้ปะ ใช่ปะ ดูดิ โอ้โห คุณผู้ชมดู โอ้ my god อย่างเวอร์
ジオグレイズ。
เกินปุยมุ้ย แล้วก็จะมีอีกท่าหนึ่งนะอันไหนนะอันนี้ปะเอ้ยไม่ใช่โหวตเนสไหมเดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวนะ น่าจะโหวตเนสปะ ไม่ใช่นะครับอันไหนอะ นี่ Demon General ปะ
Come from the
อันนี้จริงด้วย อันนี้จริงด้วย เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ดูดิ โอ้โห ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับดาบ Demon Sword นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำมาจากอนิเมะหรือว่าเกมอะไรหรือเปล่านะ ใครมีข้อมูลเสริมยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็อาวุธ 2 ชิ้นนี้ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นตอนกลางคืนได้ด้วยนะ เนี่ยก็คือมันจะเรืองแสงด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีเป็นเอฟเฟกต์เรืองแสงประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม บอกเลยนะแบบสว่างแสบตาแน่นอนนะกลางคืนนะครับผมอย่าลืมแบบว่าหาแว่นกรองแสงมาใส่ด้วยนะ เนี่ยก็คือแบบเล่นตอนคืนได้นะ ดูดิ โอ้โห เอฟเฟกต์อย่างแบบอลังการ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ผมเพิ่งฟังใหม่เมื่อกี้มัน sound effect God of War ปะมีใครได้ยินเหมือนผมปะเมื่อกี้ ดาบเล่มนี้มาจาก God of War เหรอ ใช่เหรอ เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินไหมเดี๋ยวผมแบบว่า ลองเพิ่มเสียงให้อีกทีนึง ผมไม่ได้หูฝาดใช่ไหมว่าเมื่อกี้มัน sound effect ของ God of War cooldown เสร็จยัง อ่ะ เดี๋ยวทุกคนฟังดีๆนะ ใช่ปะ sound จาก God of War เนี่ยผมจำได้ ผมเล่นบ่อยเกมเนี่ยทุกวันนี้ผมยังเล่นอยู่เลยของภาค Play 2อ่ะ มันอยู่ใน God of War เหรออาวุธชิ้นนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ add-on ที่มีชื่อว่าShounen De Fantasy นะครับผมก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันอัปเดตมาแค่ 2 อาวุธนะครับผมส่วนอาวุธชิ้นที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมก็ไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับผมรีวิวไปทุกชิ้นแล้วนะครับผมนะอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้ หรือว่า add-on อันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะอ่ะยังไงเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย